สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำผัดหมี่ฮ่องกงค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่กันก่อนค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ไข่เราจะทอดเป็นแผ่นบางๆค่ะ เราก็จะม้วนนะคะ จากนั้นเราก็จะหั่น เป็นเส้นๆค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะผัดเครื่องค่ะ อันนี้เราใส่น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็เห็ดหอมลงไปค่ะ เราก็จะผัดจนกว่าจะหอมนะคะ ก็ต้องค่ะ อุ่นฆ่าเชื้อโรคก่อน อันนี้เราผัดทีละอย่างนะคะ ต่อมานะคะ เราก็นำหมูแดงมาผัดค่ะ ก็ นำมาผัดเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในตู้เย็นค่ะ ใครจะไม่ใช้หมูแดงใช้หมูธรรมดาก็ได้นะคะ หรือใช้ไก่ก็ได้ค่ะ อันนี้ตามชอบค่ะ 2 ก้อนนะ ต่อมานะคะเราก็นำหมี่ฮ่องกงนะคะมาต้มค่ะ ก็คือเราต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็นำหมี่ลงไปต้มค่ะ ก็คนด้วยนะคะ ต้มประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เราก็จะต้มจนเส้นเขาอ่อนตัวนะคะ ใช้มือจับดูค่ะ เราก็จะมาสะเด็ดน้ำนะคะ
ล้างน้ำเย็นมันจะได้ไม่ติดกัน
แล้วก็ล้างน้ำเย็นค่ะ เส้นเขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มผัดกันค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ วันนี้เราจะผัดเยอะนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ใส่เห็ดหอมลงไปผัดค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็เป็นหมี่ค่ะ เราก็จะผัดให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็ให้เขาหอมค่ะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ
ใส่พริกเข้าไป พอ น้ำตาล
น้ำตาลทรายค่ะ เพิ่มน้ำมันนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่กะหล่ำปลีค่ะ
กระจายกระจายค่ะ ผัดยาก ไม่อย่างเดียวเลย
ต่อไปเราก็ใส่หมูค่ะ
ครึ่งเดียว
ใส่ครึ่งเดียว
แล้วเดี๋ยวไปโรยข้างบน พอ ใช่
เราใส่ครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะเอาไว้โรยหน้าค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพริกไทยค่ะ สำหรับผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสำหรับไข่กับ หมูที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้โรยหน้าค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ